นี่ค่ะเป็นกระเช้านะคะ สวัสเอ่อสวัสดีตรุษจีนเนาะแล้วก็ Happy Valentine Day พร้อมกันนะคะ จากแบรนด์มิดค่ะ นี่ หอมมาก เขาน่าจะเป็นวุ้นกะทินะแม่เนาะ ใช่ไหมอืมนี่
วุ้นกะทิกับ
วุ้นกะทิกับลูกชุบ ขอบคุณนะคะ น่ายัก นี่ค่ะ น้ำมะยงชิดนะคะ แล้วก็อะไรนะคะพี่แจน
ข้าวเหนียวมะยงชิด
ข้าวเหนียวมะยงชิดจากคุณแจนนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ หันทางขวาดีไหมคะ ถ้าหันกดหนึ่งหัน มันเป็นออร์แกนิก ดอกอันเนี้ยเคี้ยวเข้าไปได้เลย
แค่น้ำมันก็
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม <laughs> พี่มิก พี่เป็นคนหล่อมากเลยนะเนี่ย
ผมไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
อ๋อเปล่าหนูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเฉยๆ <laughs>
ถ่ายปะเนี่ย
หล่อเนาะ น่ารัก
พอแล้วเขิน
<laughs> งำงำ
Sugar plum, pumpy umby umpkin, you're my sweetie pie. You're my cupcake um.
สาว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 ๆวันนี้จะมาบอกว่ามีขนมอร่อยอร่อยมาแนะนำมันเป็นขนมแบบ มะยงชิดอะไรนะแม่
ข้าวเหนียวมูนมะยง
ข้าวเหนียวมูนมะยงชิดมันอร่อยแบบพอดีมันไม่หวานเกินไปส่วนอันนี้ก็น้ำมะยงชิดเด้อแบบดีสดชื่นเฟรชค่ะต้องสั่งนะคะชอบกระดาษห่อมากแม่เป็นรูปท้องฟ้าโบชอบท้องฟ้ามากขอบคุณนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดโดยเกตวาค่ะผมนี่เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยดอกไม้นี่จ้าสบาย
ตกใจ ว้าว
นี่
โอ้โห
Happy Valentine's Day ค่ะ
มี เช่นกันนะคะตายละ โอ
ชอบไหมค้ะ
ประสานตอนไหนคะนี่กลับมากองถ่ายแล้วมีดอกไม้เซอร์ไพรส์ให้เลยเหรอคะโอ้เกตถวาด้วยขอบใจจ้า
ชอบนี
อันนี้
้
สวยจังเล
สวยมาก
ย อืม
รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ Happy Valentine's Day คะ
โอ้ขอบ่ใจจ้าอุ้ยยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ชอบไหมคะ
ยังไม่รู้ว่าได้อะไรเดี๋ยวแม่ขอแกะก่อนนะ
ค่ะ
อืม